อยากจะเป็น จุลเศรษฐี อยากจะเป็น มหาเศรษฐี อยากจะเป็น บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้ ใจเป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไป คุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ วันนี้คุณสายใจวรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ค่ะ ใช่ละค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญที่ได้มาออกรายการของเราค่ะ มากันหลากหลายทุกวงการอาชีพ เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เดินทางมาจากประเทศแอฟริกาใต้เลยทีเดียวครับปฏิบัติศาสนกิจที่นั่นเรียกว่าพลิกพื้นแผ่นดินนะครับให้เป็นแผ่นดินธรรมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีความสว่างไสวบัดนี้นะครับกำลังจะมีงานบุญใหญ่ครับพิธีสมโภชรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารแห่งแรกในทวีปแอฟริกา
อืมค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งเป็นงานใหญ่มากค่ะ
ถูกต้องครับแล้วก็พระอาจารย์ก็สร้างบารมีมาอย่างเรียกว่าเข้มข้นเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายมาให้พวกเราได้ร่วมกันอนุโมทนาครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับพบกับพระอาจารย์ภูวิทย์วรธรรมโมรองเจ้าอาวาสวัดพุทธเคปทาวน์เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ทวีปแอฟริกาครับนมัสการครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ท่านยังเป็นรองเลขาธิการสหภาพพระธรรมทูตไทยในแอฟริกาและตะวันออกกลางด้วยค่ะ
อืม
นมัสการพระอาจารย์อีกครั้งเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรพิธีกรทั้งสองท่านนะ
สาธุครับ
สาธุค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กราบขอความเมตตาพระอาจารย์ค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ทราบประวัติก่อนที่พระอาจารย์จะเข้าสู่เพศสมณะสักนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะว่าภูมิลำเนาของพระอาจารย์อยู่ที่ไหนอย่างไร
อืม
วัยเยาว์ เอ่อ ผูกพันกับพระพุทธศาสนาหรือในเรื่องของการศึกษาอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
นะครับก็จริงๆหลวงพี่ก็เกิดที่กรุงเทพมหานครเนาะแล้วก็ไปเติบโตที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้เรียนตั้งแต่อนุบาลประถมแล้วก็มัธยมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สอบตรงมา
ครับ
เข้าที่มหาวิทยาลัยเนาะก็คือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
เจ้าค่ะ
นะครับก็เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธานะครับ
โอ้โห ครับ
อืม
ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ค่ะ
หลังจากนั้นก็พอเรียนจบปุ๊บก็ได้มาบวชสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกาย
เห็นว่ามีน้องชายพระน้องชายหน้าเหมือนกันไม่ใช่ฝาแฝดใช่ไหมครับ
อ่าเป็นพระน้องชายก็ปัจจุบันก็
ค่ะ
ห่างกันกี่ปีครับ
บวช ห่างกันสองสองปี
โอ้สองปี
แล้วพระอาจารย์มีพี่น้องกี่คนเจ้าคะ
ใช่ มีสองสองคน
แล้วมาบวชทั้งคู่เหรอเจ้าคะ
สองหนุ่ม
ใช่ใช่
สองหนุ่มใน
อ
ใช่
ตระกูล
๋อเจ้าค่ะ
ใช่
ซึ่งเป็นคนจีนนี่ก็ถือว่าเป็นผู้สืบสกุลใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ใช่ก็
ค่ะ
น้องชายเองก็เรียนจบคณะวิศวกรรมคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ
เจ้าค่ะ
ที่
ซึ่ง
ที่ลาดกระบังเหมือนกัน
ที่ลาดกระบังเหมือนกันจริงๆก็ทั้งสองท่านก็เป็นความหวังของของที่บ้านเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
ตั้งใจว่าเรียนจบมาจะได้ไปทำงานทำการแล้วก็หาเลี้ยงดูแลครอบครัวต่อไปนะครับ
เจ้าค่ะ
อืม
แต่ในปัจจุบันกลับกันเนาะก็เขาเรียกว่าเอ่อพลิกผันชีวิตก็พลิกผันนะหลวงพี่เองก็มาบวชเมื่อเรียนจบตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับส่วนน้องชายเองนะครับพระน้องชายเองก็มาบวชตอนปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
หมาย
นะครับ
อ๋อ
ถึงท่านรอเรียนจบก่อนหรือว่าท่านทำงาน
เรียนจบแล้ว
ตามกันมาเลย
ก่อน
อ่าเรียนจบแล้วก็มาบวชเหมือนกัน
นะเจ้าคะ อ
อ๋อเรียนจบแล้วถึง
นะครับ
ืม
มาบวชตามตามกันมา
ใช่ท่านใช่ห่างกันสองปีพอหลวงพี่เรียนจบก่อนหลวงพี่ก็บวชก่อนปีสองพันห้าร้อยห้า
อ๋อ
เจ้าค่ะ
สิบหก
ไม่ไม่มีโอกาสไปทำงานเลยอะครับ
ไม่มีไม่มีก็
นั้นถามเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นล่ะคะของการเข้าสู่วงการพระพุทธศาสนาเจ้าค่ะ
อ๋อ
จริงๆถ้าในสมัยวัยเยาว์เนาะเราก็ทำบุญตามวาระตามโอกาสไม่จะคุณจะเป็นโยมคุณย่านะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยไปทำบุญตามโอกาสเช่นเอ่อทำบุญให้
เจ้าค่ะ
กฐินผ้าป่า
กับ กฐินผ้าป่าแล้วก็เขาเรียกว่าทำบุญให้กับหมู่ญาติที่เสียชีวิตไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็นานๆที่จะมีพระเนาะท่านพายเรือมาบิณฑบาตหน้าบ้านเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยติดติดแม่น้ำเจ้าพระยา
บรรพบุรุษอ่า
เจ้าค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็มีโอกาสได้ใส่บาตรเอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้ด้วยความตั้งใจของตัวเองแหละแต่เกิดจากที่
วิถีชีวิต
คุณย่าชายวิถีคุณป้าเงี้ยบางทีตื่นมาก็ชวนลงไปใส่เราก็ทำตามโดยที่ไม่รู้แต่ก็คือทำตามทำไปก่อนอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นนะครับจนเข้ามหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็มีโอกาสได้เจอพระอาจารย์ที่ท่านลงไปเทศสอนที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะตอนนั้นก็คือชมรมพัฒนาศักยภาพนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เพิ่งทราบว่าพระอาจารย์เนี่ยก็มาจากวัดพระธรรมกายนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็ทั้งพระอาจารย์และก็ผู้ประสานงานเนี่ยก็เชิญชวนมาเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับที่กองติดต่อสอบถามเนาะ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นที่ตั้งใจมาเนี่ยเรามาช่วยเหลือคนเรื่องของบุญเรื่องของศรัทธาอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้สนใจหรอกเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับด้วยที่เราเรียนคณะวิศวะด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เราก็มาช่วยตรงนั้นเพราะว่าเหมือนเราได้ทำจิตอาสาได้ช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม มาเจอเพื่อนๆต่างสถาบัน
ใช่ใช่ก็มาทำหน้าที่เอ่อติดต่อสอบถามอะไรเงี้ยช่วยเหลือคนที่พลัดหลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาของไปส่งไปคืนเจ้าของหรือพาคนกลับไปส่งที่จุดจอดรถอะไรอย่างเงี้ยในลักษณะนั้นมากกว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ไอ้ความปลื้มใจที่เกิดขึ้นนะมันปลื้มใจเพราะว่ามันได้ ช่วยเหลือคน
ครับ
ไม่ใช่เกิดจากที่เราศรัทธาในพระพุทธศาสนา
อา
ครับนะแล้วก็ด้วยประกอบกับสิ่งที่เราได้ยินข่าวจากสื่อต่างๆว่าวัดพระธรรมกายไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้สิ่งที่เราต้องการมาก็คือมาเรียนรู้แล้วก็มา
หาความจริง
พิสูจน์ด้วยซึ่งเชื่อไหมว่าตลอดระยะเวลาสามเดือนที่หลวงพี่มาเป็นอาสาสมัครนี่ไม่มีไม่มีแม้กระทั่งเศษเหรียญเนาะกระเด็นออกจากกระเป๋าตังค์เลยเพราะว่าอยากจะมาลองดูว่าเอ๊ะเขาหลอกเราจริงไหม
ค่ะ
อ
หรืออะไรจริงไหม
อืม
า
แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆแล้วใจเรามันเริ่มผ่องใสขึ้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็น ความเห็นพระภิกษุเห็นอะไรเงี้ยก็เริ่มอยากจะทำบุญแล้วก็เริ่มทำบุญและจากห้าบาทสิบบาทเป็นยี่สิบบาทก็เป็นเงินที่เราได้มาจากที่บ้านเนี่ยแหละแล้วเราก็แบ่งมาทำบุญพอมาเป็นอาสาสมัครก็มาทำบุญอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ได้มาเป็นอาสาสมัครทุกๆต้นเดือนนะครับ
อืม
ทุกๆต้นเดือนก็ตลอดระยะเวลาสี่ปี
ครับ
ในช่วงมหาวิทยาลัยก็มาบ้างไม่มาบ้างเพราะว่าต้องถือว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะที่เราจะได้มาตลอดต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
แต่ก็คือพี่ชวนก็เลยมาใช่ไป
แบบบุญใหญ่ทีก็ถึงจะมาทีหนึ่ง
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นเพราะว่าเขาเองก็ต้องการอาสาสมัครเยอะๆเนาะเราเองก็
ครับ
ค่ะ
มาช่วยมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วประกอบกับว่าในช่วงมหาวิทยาลัยเองก็ได้มีโอกาส ทาง มหาวิทยาลัยเนี่ยมีการจัดตักบาตร หนึ่งพัน รูปนะครับนะทุกๆปีก็มีโอกาสได้มันพอมันเป็นกิจกรรมเนาะซึ่งหลวงพี่เองก็เป็นคนชอบทำกิจกรรมไอ้
ครับโอ้
ค่ะ
เรื่องบุญเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่หลังเลยไม่ได้สนใจเลยก็คือเราชอบทำกิจกรรมเขาก็ให้เราเป็นเฮดในการจัดงานตักบาตร
อืม
หนึ่งพัน รูปที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะ
ครับ
ก็ตอนแรกปีหนึ่งเนี่ยก็มาเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกทีมเขาแต่พอขึ้นปีสอง สาม สี่นี่ก็กลายเป็นเฮดฝ่ายในการจัดงานนะครับจนปีสี่นี่ก็ถือว่าเป็นเฮดในเฮดโครงการเลย
หมายถึงจัดทุกปีเลยเหรอครับ พันรูปโอ้โฮ
จัดทุกปี ใช่ตอนนั้นก็เป็นอะไรที่น่าปลื้มใจเพราะว่าทางสถาบันได้สามารถจัดนะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ในแต่ละสถาบันที่เพื่อนๆเนี่ยจัดช่วยๆกันจัดสถาบันนู้นจัดสถาบันนี้จัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นบรรยากาศนะครับ
ก็จะเป็นหลักเลยในเรื่องของการตัก จัดตักบาตร
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็พอเรียนจบปีหนึ่งเนาะเราก็มีโอกาสได้มาบวชธรรมญาติ
อืม
ค่ะ
ธรรมทายาท
ธรรมทายาทใช่ภาคฤดูร้อนที่ที่วัดพระธรรมกายนะตอนนั้นก็ยังเป็นสามเณรอยู่เพราะว่าอายุยังไม่ครบบวชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ได้มา มาอยู่กับ เพื่อนๆสหธรรมิกนะครับแล้วก็มาอยู่กับพี่ๆนะก็จะเป็นพระเป็นหลวงพี่ซะมากกว่าเพราะว่าหลวงพี่เป็นยังเป็นสามเณรอยู่
ค่ะ
นะสิ่งที่ได้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการเอ่อมาอยู่เรื่องระบบระเบียบความคิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
โยมพ่อโยมแม่มาร่วมงานไหมครับ วันที่บวชธรรมทายาท
อ๋อ วันที่บวชเนี่ยโยมพ่อก็ไม่ได้มานะเพราะว่าเขาเอ่อนึกว่าเป็นโครงการบวชแบบเล็กๆไม่ได้อะไรมากอะไรเงี้ยแต่เราเองก็ไม่ได้ไปเล่าอะไรให้เขาฟังเยอะนะครับส่วนโยมแม่ตอนนั้นเนี่ยโยมแม่เสียแล้วเพราะว่าโยมแม่เนี่ยเสียตอนหลวงพี่อายุสิบเอ็ดขวบนะครับ
อืม อาครับ
อืมเจ้าค่ะ
อ๋องั้นการบวชครั้งนั้นก็คือมีโอกาสที่จะอุทิศให้คุณคุณแม่ด้วย
ใช่ก็คือจริงๆตั้งใจแหละว่าอยากจะโอเคบวช บวชจะอุทิศบุญให้โยมแม่ด้วย เพราะว่าตอนนั้นโยมแม่ที่เสียเนี่ยอายุ สิบเอ็ด หลวงพี่เองก็ยังวิ่งเล่นอยู่เลยในในงานงานศพของโยมแม่เนี่ยแล้วไม่เอ่อ
ครับ
ด้วยความเป็นเด็กอะนะเจ้าค่ะ
ด้วยความเป็นเด็กไม่รู้เรื่องเลย
ท่านท่านเป็นอะไรครับ
ค่ะ
ป่วยเหรอครับ?
อ่าท่านป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สี่แล้วก็ตอนนั้น
อื
อืม
ม
ก็ไม่ไม่กี่วันแหละไม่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 กี่อาทิตย์ท่านก็จากเราไปเนาะแต่ด้วยความเป็นเด็กนี่ก็ไม่รู้เรื่องตอนนั้นเรียนหนังสืออยู่เลยแล้วอยู่ดีๆเอ่อมีอาจารย์เนาะเขาเรียกว่าอาจารย์ประจำชั้นมา
เจ้าค่ะ
ครับ
มาตามเราว่าที่บ้านโทรมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่
อืม
เจ้าค่ะ
ก็พอพอไปถึงโรงพยาบาลก็เห็นเอ่อเห็นแต่ร่างเนาะไร้วิญญาณแล้วแล้วก็
เจ้าค่ะ
ครับ
คือเราเองก็ไม่รู้จะทำไงคือพอมันไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยมันก็ก็เลยแบบเอ๊ะมันก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เฉยๆอืมใช่ยังเด็กอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็ยังเด็กอยู่ด้วย แต่ก็เป็นเหมือนกับความสะสมไว้ว่า ยังไงเราต้องตอบแทนคุณท่านสักครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่อืมใช่ ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ด้วยนะว่าการตอบแทนคุณต้องทำยังไงเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เราไม่ได้อะไรเนี่ยแต่มารู้ตอนที่ได้มาเจอวัดพระธรรมกายเนี่ยแหละว่า
ได้มาบวชเรียนใช่ไหม
ครับ
ใช่ๆก่อนก่อนบวชเรียนพอเราได้มามานั่ง
เจ้าคะ
อยู่ชมรม
สมาธิสวดมนต์ที่ชมรมเขาก็เริ่มเอ่อพระอาจารย์ก็เริ่มเทศน์สอนว่าอะไรที่แบบสิ่งที่ลูกๆควรตอบแทนบิดามารดาอะไรเงี้ยก็
ปลูกฝัง
ค่ะ
ครับ
อีกเป็นอีกโยมแม่ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้หลวงพี่เนี่ยมามาบวชแต่ตอนนั้นก็ยังค้างคาใจเนาะเพราะว่าที่บวชอ่ะมันเป็นแค่สามเณร
อืม
เจ้าค่ะ
ครับ
เพราะว่าที่พระอาจารย์สอนมันต้องบวชพระ
บวชพระ
อืม
ใช่บวชพระครับอืม
อืม
เท่ากับว่าพระอาจารย์ก็บวชแค่ในโครงการเท่านั้น
ครั้งเดียวใช่ไหมครับ?
แล้วก็
ใช่ใช่
สึกแล้วก็ออกมาเรียนต่อจนจบอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆคือพอก่อนที่จะมาบวชเนี่ยโหเกรดเราเนาะก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้าเนาะถ้าได้อีกสัก
อืม
หนึ่งจุดเก้าเก้า อีกสักทีหนึ่งเนี่ยถ้า
ค่ะ
ก็คือรีไทร์
ถ้าเคย retire ใช่ใช่
อ๋
<chuckles>
แต่ไม่น่าเชื่อพอมามาบวชแล้วแล้วก็เราเอาวิธีการหรือกระบวนการที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเองในโครงการเนี่ยกลับไปใช้
อค่ะ
ครับ
บริหารชีวิต
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าไอ้เกรดเฉลี่ยจากเดิมที่ว่าจะ retire retire เนี่ยมันกลับดีขึ้นเรื่อยๆจาก
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็เป็น สองจุดเก้า สามจุดห้า
โอ้โ
โอ
ห้าอะไรเงี้ย
ฮ
้
ซึ่งทำให้ปี สาม ปี สี่ เนี่ยเกรดมันดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จริงๆอ่ะถ้าตัวเกรดเองมันจะอยู่ในเกรดนิยมอันดับสองแต่บังเอิญว่าช่วงปีหนึ่งเราได้
อืม
D บวกอ่ามี
มีเอฟ
ค่ะ
ด็อกบวกมาตัวหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งปกติคนที่จะได้เกียรตินิยมเนี่ยมันต้อง C ขึ้น C C บวก
ค่ะ
C ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่แต่ก็คือด้วยเกรดเฉลี่ยตอนที่จบมาเนี่ยก็ประมาณ สามจุดสอง กว่าๆอะไรเงี้ย
ครับ
อืมเจ้าค่ะ
เนาะ ในในคณะวิศวกรรมศาสตร์นะ
แต่ก็พิสูจน์เลยนะคะ
สุดยอด
ใช่
ว่าการที่ได้มาบวชเรียนนี่เกรดเฉลี่ยดีขึ้นเยอะ
ใช่ เพราะ
น้อง
มาก
ว่าพอขึ้นปีสองปีสามเพื่อนเองก็มาถามว่าเอ๊ะแต่ก่อน
ๆค่ะ
ไปทำไง
นี่ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยใช่
มีเทคนิคยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs>
ใช่
เจ้าคะ
เออ
เราก็บอกว่าได้ไปฝึกสมาธิได้
อืม
อา
ไปฝึกระเบียบระบบ
อืม ค่ะ
แล้วก็การจัดหาจัดการบริหาร
บริหารจัดการตัวเอง
ในในชีวิตจริงๆนะเพราะว่าเด็กมหกอ่ะขึ้นปีหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ยากคือการบริหารจัดการชีวิตเพราะว่ารูปแบบการเรียน
ค่ะ
จริงครับ
มันเปลี่ยนไปมันอิสระมากขึ้น
ใช่ครับ
อืม
เนาะมันเหมือนนกที่ไม่ที่อยู่ในกรงมาตลอดเวลา
ค่ะ
ไป ตามที่ต่างๆที่เขาจัดให้แต่พอเราขึ้นปีหนึ่งมันจะเหมือนนกที่มันอยู่นอกกรงอ่ะมันก็ต้องเลือกว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนคบ
อืม ค่ะ
อืม
เพื่อนแบบไหนซึ่งเชื่อไหมว่าก่อนที่จะมาบวชนี่ปีหนึ่งนี่มีอยู่สองอย่างนะว่าหนึ่งคือหลวงพี่ชวนเพื่อนกินเหล้า
ค่ะ
อืม
อีกอย่างคือเพื่อนชวนเรากินเหล้าปีหนึ่งนี่
ค่ะ
ก็คือมีอยู่สองสลับกันชวน <laughs> อ่า
ก็จะไปทุกวันเลยใช่ นะมีอยู่แค่สองอย่างจริงๆนะแต่พอเรามาเจอพระอาจารย์เทศสอนและได้มีโอกาสได้ไปค่ายต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเอ้ยเราก็เปลี่ยนแปลงชีวิตนะจากเดิมที่มาที่ไปกับเพื่อนหรือว่าชวนเพื่อนก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้เอ่อร้อย
ครับ
ทั้งหมด
เปอร์เซ็นต์ใช่
อืม
อืม
แต่ไอ้ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มาเริ่มหลังจากที่เราได้ไปบวชมาแล้วได้เรียนรู้
ครับ
อืม
เรื่องนรกสวรรค์
ค่ะ
ความจริงของชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับไปกินอีกเลยนะครับและแถมยังชวนเพื่อนในคณะเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
ละเลิก
ละเลิกนะแต่ก็ด้วยอัธยาศัยที่หลวงพี่เรียนคณะวิศวะซึ่งมันเป็นวิศวะโยธาด้วยเพื่อนๆก็จะไปในทิศทางนั้นสัดส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ครับแต่เราก็ชวนเท่าที่พอเป็นไปได้ครั้งคราวอะไรก็ว่ากันไปอะไรก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรกับเพื่อนๆในมหา
ค่ะ
เพื่อนๆด้วย
ลัยช่วงนั้นด้วย
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพอเรียนจบก็มุ่งหน้าเข้าวัดเลยเหรอครับ
เจ้าค่ะ หรือ
เออตอนแรก
มีแรงบันดาลใจอะไรเจ้าคะ
จริงๆหลวงพี่เรียนจบเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะจะมาบวชให้โยมแม่สักสามเดือนเข้าพรรษา
เป็นบวชพระ เพราะครั้งที่แรกเราบวชเป็น
บวชพระ ใช่ใช่เพราะ
สามเณร
สามเณร
ว่าได้ยินว่าคือต้องบวชถ้าบวชต้องบวชอย่างน้อยหนึ่งพรรษาก็คือสามเดือน
อ๋อลูกผู้ชายต้องบวชอย่างน้อยหนึ่งพรรษา
ใช่ ก็เลยตั้งใจว่าตอนนั้นก็บวชที่ที่ต่างจังหวัดเนาะแล้วก็บวชเสร็จก็เอ่อมาอยู่เข้าพรรษาเนี่ยสามเดือนแล้วก็ตั้งใจว่าถ้าบวชเสร็จแล้วก็จะลาสิกขาแล้วก็ออกไปเรียนต่อเพราะว่าได้ทุนของเป็นทุนของ
ค่ะ
Panasonic ซึ่งเป็นบริษัทถ่าน
อืม
Panasonic ที่เขาส่งทุนปริญญาโทปริญญาเอกไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งก็ต้องไปเรียนภาษาก่อนหกเดือนอะไรเงี้ยครับเนาะตอนนั้นก็ตั้งใจว่าพอเอ่อบวชเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาเนี่ยเอาทุนนี้นี่แหละแล้วก็ไปเรียนต่อปโทปเอกที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นทุนเรียนฟรีแล้วก็ไม่ต้องคืนทุนด้วยก็คือเหมือนเขามอบโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ๆที่ต้องการที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับ
ครับ อ๋อ
แต่พอเราเอ่อเขาเรียกว่ามาบวชสามเดือนแล้วเนาะพอหลังจากออกพรรษาเสร็จนะครับ
ค่ะ
หลวงพี่มีโอกาสก็ได้ดูเอ่อตอนนั้นเป็น ดี เอ็ม ซี นะตอนหลังเป็น GBN แล้วได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยแหละนะชวนเดินธุดงค์นะหนึ่งคืออันแรกเลยหนึ่งคืออย่าเพิ่งสึกสองคือให้ไปเดินเดินธุดงค์เพราะว่าเป็นลูกผู้ชายเกิดมาบวชแล้วต้องไปเดินธุดงค์ตอนนั้นก็เป็นธุดงค์ธรรมญาตราปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็เดินก็เกือบห้าร้อยกิโลเมตรตอนนั้น
ค่ะ
อ้าวหลวงพี่บอกว่าบวชที่ต่างจังหวัดหมายถึงว่าเป็นโครงการของวัดพระธรรมกาย
โครงการของวัดใช่ที่ที่
แล้วแล้ววัน
อืม
ต่างจังหวัด
ที่บวชคือบวชที่วัดพระธรรมกายไหมครับ
บวชที่ต่างจังหวัดเป็นโครงการอุปสมบทหนึ่งแสนรูปครั้งที่
ทั่วไทย
เจ้าค่ะ
แปดใช่
อ
อ่าที่ไหนฮะ
ื
ไป
ม
ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
บวชที่ไหนฮะ ลพบุรี
ธุดงคสถานบ้านหมี่
อ๋อแสดงว่าโยมพ่อก็ไม่ได้ไปอีกแล้ว
โยมพ่อโยมพ่อไปร่วมงานอยู่
อ๋อ เพราะตอน
ใช่
อ๋อ
นั้นบวช
ใช่
บวช
พระก็
บวชพระ
พระ
คิดว่าอยากจะให้ท่านได้บุญเยอะ
ใช่ใช่ใช่
อา
ใช่
ท่านปลื้มไหมฮะ
ท่านก็ปลื้มนะแต่ก็เขาเรียกว่าด้วยความที่ที่ท่านเขาเรียกอะไรอะปลื้มนึกว่าเราบวชสั้นก็เลยปลื้มนะครับใช่
อ่า
<chuckles>
ใช่ท่านก็ไม่ได้คิดว่าจะบวช
บวชยาว
ยาว
อ
ยาวใช่แล้วก็
อ่า
ืม
ว่าโอเค
แต่ตอนนั้นเองพระอาจารย์ก็ยังคิดว่าจะบวชสั้นอยู่
บวชสั้นบวชสั้นตั้งใจว่าจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยโอ้
อ่าอ่า
ค่ะ
นั่นแหละพอแล้วโอเคสาม
อ่า
สามเดือนอะไรเงี้ย
อ่า เข้าพรรษา
เนาะใช่
จบละอ่า
แล้วก็พอออกพรรษาปุ๊บหลวงพ่อท่านก็เมตตาชวนผ่าน
ชวน
GBN อะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ
ยังไงถึงตัดสินใจว่า อ่ะ
จริงๆคิดอยู่วัน สองสาม วันเลยนะสองวันสามวันอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นปรากฏว่าหลวงพ่อชวนทุกวันดู จี บีเอ็น
ค่ะ
ทุกวันแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็ได้ไปเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน
อืม
อันนั้นธรรมยาตรา
ปีแรกไม่ใช่
ปีปีแรกเลยดอกกุหลาบใช่ไหมฮะ
ปีแรก ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเอ่อปีที่สาม
ค่ะ
ปีที่สาม
แล้ว
อ๋อปีที่สาม
แล้วอืม
เป็นดอกดาว
ดาวโรย
ดาวรวยเจ้าค่ะ
ดาวรวยแล้วแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งได้มีโอกาสได้ไปเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันที่อาจารย์จาตุม
อืม ครับ
น่าจะเป็นวันที่สองหรือวันที่สามเนี่ยก็ไปนั่งฟังท่านปรากฏว่าท่านชวนอีกแล้วเราก็คิดไปคิดมาว่าไอ้ทุนเนี่ยเดี๋ยวเราเออเราเออพอสอบเมื่อไหร่มันก็น่าจะสอบได้เนาะเพราะว่าความสามารถมันอยู่ในตัวเราอะไรเงี้ยต่างๆ
อ๋อ
อืม
คือแบบว่ากระเถิบโครงการไปขยายเวลาไปทีละหน่อยทีละหน่อยยังไม่ได้
เลย ใช่ใช่ ก็เลยตั้งใจว่าโอเคเดี๋ยวเดินธุดงค์เสร็จมกราก็เนี่ยแหละจะลาสิกขาแล้ว
ไปสอบใหม่ อ่า
ก็เดี๋ยวจะไปทุนเนี่ยแหละต่ออะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ครับ
พอเดินธุดงค์เสร็จมันก็ยิ่งปลื้มนะตอนนั้นได้เดินแล้วหลวงพ่อธรรมชโยท่านก็มาลงนำนั่งสมาธิให้
ค่ะ
ตอนช่วงที่เดิน
ทุกวันทุกวันก่อนเดินจริงๆแล้วหลวงพ่อทัตตะจำได้เลยว่าหลวงพ่อทัตตะไปหาที่ไซต์ที่พักอะทุกวันจริงๆตลอดเกือบสามสิบวัน
อืม เจ้าค่ะ
ที่ไหนฮะ ที่บุรี
ตามที่ต่างๆเลยเวลาเราเดินไปทีละยี่สิบกิโลมันก็จะพักไปเรื่อยๆใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อ หมายถึงว่าที่ เราจะเดินไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็เราก็เห็นรถหลวงพ่อมาทุกวันเลยแล้วหลวงพ่อก็มาเยี่ยมลูกๆทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างครับ ขณะที่เดินแล้วก็แบบ
เนี่ยแหละค่ะ อยากให้อาจารย์ได้พูดเพราะว่าทั้งเดือนมกราคมอย่างนี้ค่ะ
เหมือน นะ
โอ้หลวงพี่
ก็จะมีโครงการธรรมยาตรา คุณผู้ชมจะได้ปลื้มปิติใจ
ใช่
และจะได้รู้ว่าความรู้สึกของพระอาจารย์ ผู้ที่ทำการเดินธรรมยาตราเนี่ยเป็นอย่างไรเจ้าค่ะ
วันที่ยากที่สุดนะมันคือวันแรกนะที่เดินออกจากวิหารหลวงปู่ไปที่ฟิวเจอร์พาร์คอ่ะเอ่อไปแถวๆตรงนั้นเนาะหลวงพี่จำสถานที่ที่แบบแม่นๆไม่ได้นะเพราะว่ามันเดินครั้งแรกก็ยี่สิบกิโลนะขานี่จำได้เลยว่า
เจ้าค่ะ
เดินไปหรือเดินกลับฮะ
เดินไป
เดินไปฮะ
เดินไปมันจะเดินมันมันจะไม่เหมือนปัจจุบัน
ปกติเราเดินไปเราจะไปทางม.ปทุม
ใช่ใช่มันจะเดินไปเรื่อยๆไปทางนั้นแหละหลวงหลวงพี่แต่เหมือนตอนนั้นจะผ่านฟิวฟิวเจอร์ด้วยนะเพราะว่าแวะกินปานะแถวๆตรงนั้น
อ่า อ่าอ่าฮะ อ่า
เจ้าค่ะ
ใต้ทางด่วนอะไรประมาณนี้แหละคือเดินไปด้วยวันแรกที่เราเดินเนี่ยมันมันมันเมื่อยมากเพราะว่ามันเป็นแบบขนาดเราซ้อมมาแล้วนะแล้วไปเดินมันก็ยังยังรู้สึกว่ามันมันเป็นครั้งแรกเหมือนแบบเหมือนเราเนาะอยู่ดีๆเดินเล่นเนี่ยไปลงมินิฮาล์ฟมาราธอนอะไรเงี้ยมันอารมณ์นั้นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
หลังจากนั้นก็หาวิธีการว่าไงอ๋องั้นก็สัมมาละหังที่หลวงพ่อบอก
ครับ
หลังจากวันนั้นตั้งแต่วันที่สองเนี่ยได้วันละหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ยจำได้แม่นเลยสัมมาละหังไปเรื่อยๆใช่
โอ้สัมมาอรหัง
อื
อืม
ใช่ใช่คือพยายามหาอะไรที่เป็นเครื่อง
ม
แสดงว่ามีสมาธิมากถึงแบบนับจำนวนได้
ใช่ใช่เราก็นับไปแล้วก็นับไปถึงสมมติว่าพันหนึ่งแล้วก็แล้วก็นับขึ้นต้นใหม่อะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้นับต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะ
อ่าอ่า แล้วเราก็บวกไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ใช่อืมบวก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ไปเรื่อยๆ ก็ใจ
สมาธิตอนนั้น
เอ่อใจมันก็นิ่งลงแล้วหลวงพ่อก็บอกให้มองทางใช่ไหมมองมองกลางมองทางนะครับเนาะไม่ต้องไปสนใจว่าข้างๆเป็นยังไงให้มองมองมองทางมองกลางไว้เรื่อยๆนะครับมันก็เดินไปปรากฏว่าวันที่สอง
มองมองทาง
สาม สี่ปรากฏว่าเอ๊ะไออาการที่แบบวันแรกไม่มีไม่มีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็เป็นความปลื้มใจนะเลยทำให้อยากจะเดินทุกวันนะ
อืม
อืม
วันไม่ไม่อยากหยุดอะไรเงี้ย
เจ้าค่ะ
ความจริงแล้วเหมือนกับร่างกายมันโอเคใช่ไหมครับพระอาจารย์เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเดินระยะไกลๆเหมือนกับบางทีแบบ
อืม ใช่ใช่ มัน
<tsk> มันเหนื่อยทั้งวันแล้วอะ แล้วเช้าขึ้นมา
ก็ต้องเดินอีกมันทุกวันนะมัน
ก็เดี๋ยวก็ต้องเดินอีกอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มันเขาเรียกอะไรมันต่างจากปัจจุบันนะ
มันเหมือนกับ เหมือน reset
ใช่
จริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
จำได้เลยว่านี่คือแบบเหมือนแบบเดินทุกวันจริงๆอ่ะพอเดินไปถึงใช่ไหมไม่ไม่มีพักนะ
ครับ
มันเพราะว่ามันเกือบห้าร้อยกิโลคือ
อืม
ใช่ๆอ่าฮะ
ถ้าไม่เดินทุกวันเนี่ยมันจะมันจะยากแล้ว เนาะเดินเดินทุกวันถึงเสร็จปุ๊บก็กางเต็นท์ส่งน้ำกินปานะ
ไม่ใช่แบบไปอยู่แล้วสบายๆนะ
สวดมนต์
ต้องไปจัดที่นอนของตัวเองอีก
ใช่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 
แล้วพลังของสาธุชนล่ะเจ้าค่ะ
อืม
มีผลต่อการเดินของพระธรรมยาตราอย่างไรบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นคือ เสียงสาธุการนี่ต้องบอกว่าตลอดทางจริงๆ
อืม
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเป็นที่หลวงพ่อท่านชวนเนาะว่าอย่าให้ขาดแม้กระทั่งเมตรเดียว
อ่าอ่าอ่าครับครับ
เจ้าค่ะ
โอ้นะแล้วก็ตอนนั้นมันเดินทั้งเข้าเมืองด้วยทั้งอะไรหลายๆอย่างด้วยคือก็ไม่น่าเชื่อว่าญาติโยมเนี่ยที่มาต้อนรับพระนี่คือสามารถเชื่อมเส้นทางพระผู้ปราบมารให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้จริงๆ
อืม อืม
สาธุ
ทุกๆเส้นทางทุกๆระยะหนึ่งเมตรอะไรเงี้ย
ครับ
เจ้าค่ะ
ยกเว้นไอ้ตรงแค่ทางแยกแหละเพราะว่ามันนั่งไม่ได้จริงๆมันเป็นทางที่รถมันต้องวิ่งจริงๆ
<laughs> มันต้องวิ่ง
เจ้าค่ะ
ใช่
เอ๊ะแล้วมันพระอาจารย์จากการประเมินที่พระอาจารย์มีประสบการณ์ผ่านมาเนี่ย เราผ่านมาได้ด้วยพละกำลังความแข็งแรงหรือเกิดมาจากพลังศรัทธา
จริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลนะหนึ่งคือกำลังกายที่เรามีสองคือกำลังใจ
ครับ อื
เจ้าค่ะ
ม
แต่ถ้ากำลังกายเนี่ยเอ่อถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่กำลังใจเนี่ยมันมีมากกว่ากำลังกายเนี่ยต่อให้ระยะทางเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญ
ไม่ไหว อืม
อืม
มันเดินได้เรื่อยๆจริงๆเอ๊ะบาง
เจ้าค่ะ
ครับ
วันนี่เราเดินเดินไปเอ้าเอ่อเขาแจ้งว่ากิโลเมตรสุดท้ายแล้วเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดินถึงแล้วอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่เรานึกว่ามันน่าจะไกลกว่านี้อะไรเงี้ยบางวันก็เออเขาเรียกว่าอากาศก็เป็นใจแม้กระทั่งเราเดินกลางวันเนี่ยมันเย็นสบายเดือนมกราคือสมกับเป็นหน้าหนาวเมืองไทยจริงๆบรรยากาศณตอนนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
มีความต่างไหมครับ แต่ละแห่งแต่ละแห่ง เพราะว่าจริงๆแล้วไปก็เป้าหมายเราก็คือไปในเส้นทางของพระผู้ปราบมารไปก็เหมือนกับไปนมัสการหลวงปู่ในประวัติศาสตร์ของหลวงปู่
อืม ใช่
ก็เหมือนจะคล้ายๆกัน แต่ในฐานะของผู้ที่เดิน
ตามรอยท่าน
แล้วไปตรงนั้นเนี่ยแต่ละที่แต่ละที่มันต่างไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าในแต่ละที่ก็มีความสำคัญต่างๆกันนะทั้งเส้นทางทั้งหมดเนี่ยอีก หกเจ็ด ที่เนี่ยถ้ามันขาดที่ใดที่หนึ่งไปมันก็ไม่ได้นะครับ
อืม
นึกออกไหมนะแล้วเรามีโอกาสได้คือถ้าเป็นคนทางโลกเนาะเขาก็ไปเช็คอินตามเจ็ด เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะ
เจสิ่งมหัศจรรย์
เจ้าค่ะ
แต่เราก็เดินไปเขาเรียกว่าไปเช็คอินนะเจ็ดอนุสรณ์สถาน
เส้นทางพระผู้ปราบ
โห
เนาะ
มาร
อันนี้ปลื้มเหมือนกัน
ที่สำคัญนะเพราะว่า
อืมเจ้าค่ะ
ขนลุก
คือเราคิดง่ายๆถ้าเอ่อถ้ามันหายไปที่หนึ่งมันก็ก็ไม่ครบเนาะถูกไหม
อ
อืม
แต่การที่เราได้เดินตามรอยท่าน
ืม
แม้กระทั่งการเดินเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไปในเส้นเดียวนะมันมีย้อนกลับมาจังหวัดนี้บ้างไปจังหวัดโน้นเพราะว่าจริงๆตอนที่เดินเนี่ยมาเดินตามตามรอยจริงๆเลยอ่ะใช่ที่หลวงปู่ท่านตั้งแต่เกิดใช่ตามเหตุการณ์ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่ ตามรอย คือตามเหตุการณ์อ่า ไม่ใช่แบบตามจังหวัดนี้ต่อจังหวัดนี้
ใช่ถ้าเดินตามจังหวัดอ่ะง่าย
แป๊บเดียว
ง่ายแต่เนี้ยเราเดินตามรอยเอ๊ะเหมือนตรงนี้เราเคยเดินมาแล้วเดินย้อนกลับมาเพราะว่าจริงๆมาตามรอยท่านก็ได้ทำให้ซาบซึ้งในประวัติของมหาปูชนียาญะมหาปูชนีหลวงปู่มหาปูชนียาจารย์จริงๆว่า
ครับ
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่ท่านเกิดนะครับตั้งมโนปณิธาน
อื
บวช
มครับ
แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมาเป็นเจ้าวาดแล้วก็เผยแผ่วิชาธรรมกายเงี้ยอืม
เอาเข้าจริงแบบว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยหรือว่าหลวงพ่อท่านจะให้ให้เดินลักษณะแบบนี้ตั้งแต่เริ่มเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ที่เป้าหมายในใจของพระธรรมญาตาด้วยถูกไหมครับว่าเนี่ยเราจะเดินไปดินแดนเกิดนะ
ใช่ใช่
ไอ้การการที่หลวงปู่เกิดตรงเนี้ย
อืม
มันมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างเราก็จะมีเป้าหมายตรงนั้นหรือว่าไปดินแดนบรรลุธรรมหรือไปวัดโบสถ์บนอย่างเงี้ยนะครับที่นี่เป็นที่บรรลุธรรมของหลวงปู่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีพลังใจอะไรที่พิเศษพิเศษขึ้นมาแต่ละที่
ใช่ใช่ จริงๆแล้วคือสุดท้ายแล้วหลวงพี่ว่าความตั้งใจของหลวงพ่อคือให้พระธรรมญาตาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ซาบซึ้งถึงอุดมการณ์เป้าหมายของการบวช
อืม ครับ
ของการบวชของพระเดชพระคุณหลวงปู่จริงๆ
ครับ
เจ้าค่ะ
คือบางทีถ้าเราไปอยู่ในห้องใหญ่ๆเนาะแล้วมีคนมาเล่าให้ฟังนะบางทีมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่การที่พระธรรมญาตาเนี่ยเดินเนี่ยมันทุกย่างก้าวเป็นย่างแก้วแล้วก็นึกถึงหลวงปู่ตลอดทางเนาะ
อืม ครับ
เจ้าค่ะ
แล้วพอไปถึงแต่ละที่ก็มันซาบซึ้งจริงๆนะว่า
อืม
คือ กว่าจะหลวงปู่ได้มาตั้งมโนปณิธานกว่าตอนแรกท่านเกิดแล้วตั้งมโนปณิธาน
ครับ ครับ
แล้วมาบวชมาเป็นเจ้าวาดแล้วมาเผยแผ่วิชาธรรมกายเนี่ย ก็ได้ไปเขาเรียกว่าซาบซึ้งในมโนปณิธานของท่านจริงๆ
ในช่วงจังหวะชีวิตของหลวงปู่
ใช่
ใช่ค่ะ และอีกหนึ่งความสำคัญที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยที่เกิดขึ้นกับพระอาจารย์ ก็คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้เลือกดินแดนที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ประเทศไทย
เลือกไหมครับหรือว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าถูกเลือก
หมู่คณะเลือก
อ๋อ <laughs> ทำ
<laughs>
อ่าเราเลือกเนี่ยเราเลือก
ไปยังไงมายังไงเจ้าคะถึงไปขยายวิชาธรรมกายที่แอฟริกา
ใช่ ที่เลือกเนี่ยเลือกตอนแรกเนี่ยคือเลือกประเทศอังกฤษ
เจ้าค่ะ
แต่ที่ถูกที่ถูกเลือกเนี่ยคือประเทศแอฟริกาใต้นะมันอ๋อ
อ๋อ
อืม
อ่างเหมือนกันนะ
<laughs>
ค่ะ
อังกฤษกับแอฟริกานะ
แต่ก็ต้องไปชิมลางก่อนที่มาเลเซีย
อ๋อ
ใช่ก็มีโอกาส
งั้นเล่าที่มาเลเซียก่อนก็ได้ครับ
ที่มาเลเซียนี่มีโอกาสได้ไปเรียนภาษาอังกฤษที่มาเลเซียหกเดือนนะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เจ้าวาดท่านเมตตาส่งเรียนภาษาอังกฤษ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะครับซึ่ง
ไปเรียนหรือว่าไปใช้ชีวิตกับ
อ่าด้วย
คนพื้นที่
ทั้งสองอย่างเลยก็คือเรียนด้วยแล้วก็คือด้วยที่ว่าในพื้นที่มีแต่คนมีแต่ชาวท้องถิ่นชาวมาเลเซียซึ่งใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนก็มีโอกาสได้ใช้ภาษาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งมีความสำคัญมากๆนะครับต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าวาดวัดพระธรรมกายกัวลาลัมเปอร์นะครับที่เมตตาส่งเรียน
ครับ ครับ
เจ้าค่ะ
นะซึ่ง จากวันนั้นนะครับจนวันนี้ก็ยังเอาภาษาจากตรงนั้นมาใช้งานในการที่บุกเบิกสร้างวัดที่ประเทศแอฟริกาใต้ที่เมืองเคป
อื ม เคปทาวน์ ครับ
อืม
ทาวน์อืม
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญจริงๆเพราะว่าการที่เราไปอยู่ต่างประเทศยังไงเราก็ต้องได้ภาษาเพื่อจะเผยแผ่ชาวท้องถิ่น
เจ้าค่ะ
ครับ
นะครับก็เลยตรงนั้นมาเลเซียก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปต่างประเทศก็คือเป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางไปต่างประเทศที่ประเทศมาเลเซียนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอได้ไปเรียนมันก็เลยได้นำมาใช้ประโยชน์จนกระทั่งปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วใช้ชีวิตยังไงฮะที่มาเลเซียแบบว่า
ก็
พื้นคนพื้นที่ก็ก็เหมือนกับคนเอเชียทั่วไปเหมือนคนบ้านเรา
จริงๆคนมาเลเซียก็จะมี สิ่งที่สิ่งที่เขามีก็คือเรื่องของความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
อืม ครับ
ก็มีเรื่องการทำทานเป็นพื้นฐานแล้วก็เป็นคนจีนมาเลเซียอะไรเงี้ยครับเนาะก็เป็นประเทศมุสลิมก็จริงแต่มีคนจีนที่เป็นคนจีนชาวพุทธเนี่ย
ศรัทธา
ยังมีอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งทางพระอาจารย์เจ้าวาดเองท่านได้ภาษาจีนท่านก็เทศสอนเป็นภาษาจีนนะครับ
ครับ
เนาะแต่พอเราได้มีโอกาสได้ไปปฏิบัติหน้าที่ท่านเองก็เห็นความตั้งใจก็เลยส่งเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
นะครับเพื่อที่จะเอามาช่วยที่งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยแหละ
เจ้าค่ะ
แต่กิจกรรมก็เหมือนกับวัดพระธรรมกายเลยก็คือว่ามี
อืม ใช่ใช่ก็มีกิจกรรมมาฆวิสาขะเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็ถวายภัตตาหาร
ครับ ตอกเสาเข็มถวายนู่นนี่นั่นก็เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเพราะว่ามันอาจจะค่อนข้างง่ายเพราะว่าด้วยคนญาติโยมที่มาวัดที่เป็นชาวมาเลเซียเขามีความเชื่อในพระพุทธศาสนาด้วย
ครับ ครับ
มันก็เลยไม่ยากอือฮึ
เจ้าค่ะ
ครับสาธุ
สาธุค่ะ
เอาละ
กำลังจะไปแอฟริกาแล้วนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเทปหน้าเอ้ย
ค่ะ
ไม่ ไม่ใช่เทปหน้าเบรกหน้าช่วงหน้านะครับ
<laughs> เบรกหน้านะคะ
เรามาติดตามกันนะครับ ว่าการสร้างบารมีของพระอาจารย์ที่เคปทาวน์แอฟริกาใต้เนี่ยนะครับ
แอฟริกาค่ะ
เป็นอย่างไรบ้าง และต้องบอกว่าหลังจากที่จบ
ค่ะ
ระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วเนี่ยครับ
อืม
ไม่ธรรมดานะครับ ต่อระดับปริญญาโท
ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามคาด
ค่ะ
ก็คือได้ทุนอีกแล้วครับท่าน
อื
แล้วก็ได้ศึกษาจบปริญญาโทนะครับเรียบร้อย
ม ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมีงานบุญใหญ่อยู่ที่แอฟริกาใต้ด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
พักกันสักครู่ค่ะ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจของเรา